มาถึงสระบุรีแล้วนะคะ ต้องแวะร้านนี้เลย
ครับต้มแควป่าสวยรักเห็นรักกินหน่อย
อ่ะ แล้ววันอื่นฉันไม่สวยไง
วันนี้ก็สวยแต่มันเรื่องมากจริงอ่ะจะถ่ายลีลาเยอะ เรื่องมากเวลาถ่ายนู่นนี่นี่นี่นั่น
ตายนะบอกเลย แต่ว่ามันก็หาอร่อยยากพูดเลย
จริงๆร้านนี้ให้เป็นเบสเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
มันเด้งสู้ฟันมากอ่ะที่รัก โอ้โหดูดิ โอ้โห ลุยฮะ
ใครอยากตามมานะคะ รายละเอียดเราจะให้ไว้ที่แคปชั่นนะ
เนื้อปลาขาวแว่มนะฮะ พลิกลงไปอย่างนี้ แล้วเวลากินนะฮะ สับปะรดที่มาในสามรสของเขาใส่ไปด้วยโอ
โหพอดีค่ะ
้ พอดีคำครับ ลุยฮะ
เขียวเหลืองแดงครบ และอันนี้ต้องสั่งนะ ทอดมันปลากรายกินนะคะวิธีกินเป็นหนึ่ง
เนี่ยดูเนื้อข้างในเขา เวลากินอ่ะเอาน้ำ เหมือนน้ำอาจารย์เนาะ ราดไปน้ำราดทอดมัน เขาลุยฮะ
ก็คือปลาเขาดีแล้วอะแล้วก็เครื่องแกงเขาได้ด้วย
เหมือนที่บอกปลาเขาดีเราก็จะปรีดามากเลยลุยครับ
เราจะแล้วแต่
ปลาบึกครับ จะบอกปลาบึกเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับประมาณแบบกินเวลากินหมูสามชั้นน่ะ หนังมันจะหนาๆหนึบๆเลยอ่ะ
กำลังจะพูดถึงหนังเลยว่าหนังหนาเรามาถึงสระบุรีแล้วนะคะ ต้องแวะร้านนี้เลย
ครับต้มแควป่าสักนะฮะมีพี่ต้อมเจ้าของร้านเลย ร้านนี้จะบอกว่าปลาแม่น้ำคือทีเด็ดและเยอะมากๆเราไปลุยกันที่ร้านครับไปดูครับมีอะไรบ้างนี่ที่รักสวยรักเห็นรักกินหน่อย
อ่ะ แล้ววันอื่นฉันไม่สวยไง
วันนี้ก็สวยแต่มันเรื่องมากจริงอ่ะจะถ่ายลีลาเยอะ เรื่องมากเวลาถ่ายนู่นนี่นี่นี่นั่น
เนื่องจากว่าดีเป็นคนกินเผ็ดนะพี่ก็จะรีวิว
เอามารีวิวมา
อะไรเนี่ยแกงป่าเหรอ
ปลากรายปลากราย ลุยครับ โอ้โหแล้วดูวิวสิ โอ้โห อร่อยเนาะ
อร่อยมาก ทำตาตกตะลึงอะไรคะคุณ
อร่อยมาก
อะไรอร่อยมาก
ลูกชิ้นปลากรายโอ้โห ที่ร้านเลยที่รักร้านนี้ ต้อมเลยนะ
ต้อมแควป่าสัก
ต้องแควป่าสัก เฮ้ย
ทำไมอ่ะก็แควมันเขียนเหมือนแมวแมวอ่านว่าแมวพอเปลี่ยนเป็นคอควายไม่อ่านว่าแควเหรอ
โอ้โห อย่าอ่านเลยครับอ่านว่าแควฮะเนาะโอ้โหที่รัก
แคว
อร่อยมาก คือพริกแกงร้านนี้เขาทำเองและถ้ามาแถวนี้นะฮะแถวสระบุรีแถวอะไรพวกนี้นะครับ
ต้องกินปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืดมาดูใกล้ใกล้
เราก็เลยสั่งเมนูปลาอะไรแบบมากมายนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเมนูอะไรบ้าง
โอ้โหนี่ราด ปลากรายนี่ฮะ โอ้โหอย่างดีแล้วพริกน้ำปลาเขาเด็ดมากเลยนะฮะเราใส่แต่พริกไฟให้เห็นอย่างนี้โอ้ลมเย็นพัดมาแล้ว ลุยฮะ
นี่คือติดแม่น้ำอะไร
ปลาสัก
ป่าสักนะจ๊ะ
ที่รัก
ทำไม
ปลากรายมันนุ่มหนึบมากๆ
โอป้าเป็นคนชอบกินปลากรายนะบอกเลย แต่ว่ามันก็หาอร่อยยากพูดเลย
จริงๆร้านนี้ให้เป็นเบสเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย ตกใจแล้ว
มันเด้งสู้ฟันมากอะที่รัก โอ้โหดูดิ แล้วเวลากินเอาน้ำราดลงไปหน่อยนะ โอ้โห ลุยฮะ
ถ้าอยากตามมานะคะรายละเอียดเราจะให้ไว้ที่แคปชั่นนะคะ
อร่อยมาก
และอันนี้อะไรตัวใหญ่ตัวโตมากนี่ปลาอะไรนะ
ทับทิม
ทับทิมสามรส
ใช่ครับ
ด้านบนจะเป็นสับปะรดแล้วก็มีแห้วด้วย
ใช่ ทอดใหม่ๆนะฮะเนื้อปลาจะขาวๆเลย โอ้โหดูควันขึ้นดิ นี่เวลากินนะฮะ กระเทียมเครื่องต่างลงไปวางบนนี้
เครื่อง แน่น
น้ำสามรสราดไป โอ้โห มา ลุยครับ
เป็นไงสามรสของเขาเป็นไงรสอะไรบ้างคะ
อร่อยละมุนมาก หวานนิดๆปลากรอบนอกนุ่มใน
และอันนี้ต้องสั่งนะ ทอดมันปลากราย อร่อยมากหนึบหนับก็ดี
คือไฮไลท์
จริง
หนึบจริงๆ
ดูชิ้นใหญ่
พยายามจะซวบพยายามจะดึงให้มันขาด
จานหนึ่งเขามี5 ชิ้นนะคะวิธีกินเป็นหนึ่ง
เนี่ยดูเนื้อข้างในเขา เวลากินอ่ะเอาน้ำ เหมือนน้ำอาจารย์นะ ราดไปน้ำราดทอดมัน เขาลุยฮะ เขาตีเนื้อปลากรายจนมันแตกแบบ มันเนียนมันนุ่มมันหนึบ
มาร้านนี้ต้องกินปลากราย ทอดมันปลากรายก็เป็นของโปรดของโอป้าด้วยนะ
ธรรมดาไม่ได้ไม่กินทอดมันนะแต่ว่าได้กินชิ้นนึงเต็ม
กินชิ้นนึงคนเดียวปกติไม่กินทอดมันปลากราย แต่ว่าเนี่ยกินไปแล้วหนึ่งชิ้น เมนูต่อมา
เป็นต้มยำปลาคลังนะฮะแล้วจะบอกว่าปลาเนี่ยเป็นปลาแบบของแม่น้ำแถวนี้เองเลยจากกระชังปลา มา
บอกว่าแถวนี้กระชังปลาเยอะ
เนื้อหนับครับ
ดังนั้นสดแน่นอนเป็นไง
อร่อยมาก เนื้อปลามันจะมีความนุ่มแล้วหนังมันจะหนึบๆมันๆหน่อยแล้วเนี่ยเขาใส่กะเพราไว้นะเหมือนกะเพราแดง
สามารถสั่งเป็นน้ำข้นหรือน้ำใสก็ได้
ใช่ฮะลุยครับ โอ้คือ รส
อย่างที่บอกมาสระบุรีต้องกินเมนูปลาน้ำจืด
เนี่ยดูหนังปลาเห็นปะ จะมีความเหมือนกับเจลลี่หนาๆหน่อยนุ่มๆหนึบๆ
ปลาอันนี้ก็ตัวใหญ่ เหมือนอันนี้ที่เราสั่ง อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาน้ำเงิน
ใช่ ปลาน้ำเงินเป็นประเภทปลาเนื้ออ่อนนะฮะแต่ปลาเนื้ออ่อนจะตัวเล็กแต่ปลาน้ำเงินเนี่ยไซส์มันจะ3 กิโลถ้าเป็นปลาแดงไซส์จะประมาณโลนึงคือปลาแถวแม่น้ำป่าสักทั้งหมดเลย
อันนี้ปลาน้ำเงิน
นี่ปลาน้ำเงิน
ไซส์ 3-4 โล
ใช่ครับไซส์ใหญ่เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะเยอะ นี่เอาแต่เนื้อเขาออกมา นี่ฮะ
ก็คือปลาเขาดีแล้วอะแล้วก็เครื่องแกงเขาได้ด้วย
เหมือนที่บอกปลาเขาดีเราก็จะปรีดามากเลยลุย
จ้ะแล้วแต่ เออหือทุกเมนูเลย
อึ้งมากพริกแกงก็ดีจริงๆรสชาติมันละมุนมันหอมแบบหอมพริกแกงหอมกะทิ
เขาทำเองนะคะพริกแกงเขาทำเองที่ร้านทำเอง
เฮ้ย เข้าใจแล้วว่าร้านนี้แบบ คือ rare item อ่ะ โอ้โหใครมาแถวนี้แนะนำนะฮะให้มาชิมในร้านนี้อร่อยจริงๆใช่แล้วแบบโอ้โห
วัตถุดิบท้องถิ่นที่แท้
ท้องถิ่นที่แท้แล้วราคาย่อมเยา ลุยครับ
อย่างที่บอกนะคะถ้าอยากตามมานะคะรายละเอียดอยู่ที่แคปชั่น อีกหนึ่งเมนูปลานะคะปลาอะไร
ปลาบึกครับ จะบอกปลาบึกเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับประมาณแบบกินเวลากินหมูสามชั้นน่ะ หนังมันจะหนา
พูดถึงหนัง
หนึบๆเลยอ่ะ
หนามาก
อย่างดีเลยลุยฮะ
หนังหนึบหนับเหรอ
เป็นแบบคอลลาเจนเจลาตินอย่างนี้เลยเป็นวุ้นเลย
อันนี้เขาทำเป็นอะไรคะคุณยังไม่ได้บอกเลย
ผัดชาฮะ
ผัดฉ่าถ้าเราจะพูดฉู่ฉี่ผัดฉ่านะคะทุกคน
ผัดชาถ้าดูสิใส่พริกแกงอะ ผัดชามใส่แบบแค่ herb ดูดิอร่อยจริงๆร้านนี้ปลาน้ำจืดโคตรเด็ดลุยครับ สุดยอด
คุณจะกินต่อเหรอคะคุณติดใจมาก
ชื่อร้านต้อมเลยนะ
แควป่าสัก
ต้อมแควป่าสักนะครับร้านนี้อร่อยทุกเมนูจริงเมนูปลาไว้ใจได้เลยแล้ววันนี้อากาศดีมากรีบๆมานะช่วงก่อนปีใหม่สุดยอดมากครับโคตรเฉียบเลยเด็ด
ทำไมอ่านว่าแมวแล้วไม่อ่านว่าแคว จบโอเคบ๊ายบายทุกคนค่ะ